ใครที่ค่าตับสูงค่าตับเกินและกลัวจะเป็นตับอักเสบเป็นมะเร็งตับนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะ คลิปนี้จะอธิบายโดยละเอียดนะครับว่าไอ้ค่าตับสูงเนี่ยค่าตับแต่ละตัวมันบ่งบอกอะไรนะครับและค่าตับปกติเนี่ยคือยังไงเราทำอะไรเกิดขึ้นมันถึงทำให้ค่าตับมันเกินและเราควรจะแก้ยังไง รวมไปถึงกินอะไรที่จะช่วยฟื้นฟูค่าตับได้บ้างนะครับทั้งแบบที่กินในอาหารแล้วก็แบบเสียตังค์กัน ย้ำอีกครั้งว่าคลิปนี้ละเอียดมากและก็ยาวมากนะครับถ้าใครตั้งใจดูจะได้ประโยชน์แน่นอนแต่ถ้าใครมาพิมพ์ถามว่าแล้วต้องแก้ยังไงคะต้องทำยังไงคะตั้งสติและกลับไปดูใหม่นะผมจะไม่ตอบนะครับลืมนะครับคนที่ทรมานคนที่กังวลคือพวกคุณเองฉะนั้นถ้าเกิดอยากหายก็ต้องให้เรียนรู้และเข้าใจก่อนก่อนอื่นเรามารู้จักค่าตับแต่ละตัวกันก่อนนะครับโดยปกติแล้วค่าตับจะดูจากสี่ค่านี้ด้วยกันตัวแรกคือ เอส จี พี ที หรือบางที่ก็ใช้เป็น เอ แอล ที ตัวนี้คือค่าเอนไซม์ที่อยู่ในตับค่าปกติจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงสี่สิบ unit per litre ถ้าเซลล์ตับของเราเริ่มอ่อนแอนะเอนไซม์ตัวนี้มันก็จะหลุดออกมาในเลือดมันบ่งบอกว่าตับของเราเริ่มร้อนและอ่อนแอมีความเสี่ยงที่จะอักเสบค่าต่อมาคือ เอส จี โอ ที หรือ เอ เอส ที ตัวนี้ก็เป็นเอนไซม์ในตับเหมือนกันแต่มันจะมีอยู่ในกล้ามเนื้อหัวใจด้วยค่าปกติจะอยู่ที่ ห้าสิบถึงสี่สิบ unit per litre เหมือนกันครับค่าตัวนี้จะเอาไว้ดูประกอบกับ เอส จี พี ที ถ้าทั้งสองค่านี้สูงมันก็เป็นตัวยืนยันได้แหละว่าเฮ้ยตับมีปัญหาแน่นอนแต่ถ้าเกิด เอส จี โอ ที สูงแต่ เอส จี พี ที ต่ำอันนี้อาจไม่ได้เป็นที่ตับก็ได้นะมันอาจเป็นปัญหาที่กล้ามเนื้อหัวใจก็ได้อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าไอ้ค่าตับเนี่ยมันจะดูแค่ค่าเดียวไม่ได้มันต้องดูค่าอื่นๆประกอบไปด้วยค่าต่อมาคือ เอ แอล พี หรือ Alkaline Phosphatase ตัวนี้เป็นเอนไซม์ในท่อน้ำดีจะมีค่าอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบ unit per litre ถ้าค่าตัวนี้สูงอันนี้มีความเสี่ยงที่จะมีนิ่วในถุงน้ำดีหรือท่อน้ำดีมันตันคนที่ เอ แอล พี สูงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอาการดีซ่านตัวเหลืองตาเหลืองร่วมด้วยและในตัวสุดท้ายที่ควรพิจารณาก็คืออัลบูมินหรือที่ชอบเรียกกันว่าโปรตีนไข่ขาวนี่แหละอัลบูมินเนี่ยถูกผลิตในตับเขาจะทำหน้าที่ในการช่วยดึงน้ำกลับเข้าเซลล์ถ้าอัลบูมินมันต่ำนะน้ำมันก็จะคั่งตามส่วนต่างๆมันก็เลยจะทำให้มีอาการบวมอย่างในคนที่เป็นโรคตับเนี่ยก็มักจะมีอาการท้องบวมท้องมานซึ่งตรงนี้มันสามารถบ่งบอกค่าไตด้วยเช่นกันเพราะไตของเราจะเป็นตัวที่คอยดึงเอาอัลบูมินกลับเพราะบางทีเนี่ยการที่อัลบูมินต่ำมันไม่ได้เกิดจากตับผลิตอัลบูมินได้น้อยแต่ไตมันดึงอัลบูมินกลับไม่ได้ต่างหากเพราะไตมันดึงเอาอัลบูมินกลับไม่ได้เนี่ยมันก็ถูกขับออกทางฉี่มันก็จะมีอาการฉี่เป็นฟองนั่นแหละฉะนั้นมันก็เลยต้องดูค่าตับประกอบไปด้วยถ้าค่าตับปกติแต่อัลบูมินต่ำอันนี้อาจเป็นปัญหาที่ไตแต่โดยปกติแล้วนะคนที่เป็นโรคตับค่าตับสูงและอัลบูมินต่ำนะไตมันจะเสื่อมตามไปด้วยเพราะพอตับขับของเสียไม่ได้มันก็มาโหลดที่ไตไตมันก็ทำงานหนักแล้วมักจะเห็นคนที่เป็นเบาหวานนานๆเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องไตเสื่อมตัวบวมไปด้วยเช่นกันและนั่นสรุปคือไอ้ค่าตับที่ว่าปกติเนี่ยก็ตามที่แสดงอยู่ตรงนี้นะใครที่ไปตรวจร่างกายไปตรวจเลือดเนี่ยอย่าลืมขอผลเลือดกลับมาดูด้วยนะครับต่อให้เป็นโรงพยาบาลรัฐใช้บัตรสวัสดิการคุณก็ไม่ต้องเกรงใจนะเว้ยเพราะพวกนี้คุณไม่ได้รักษาฟรีนะคุณจ่ายเงินไปแล้วจากภาษีของพวกคุณลองเอากลับมาศึกษาและเรียนรู้กันดูนะครับทีนี้มาคำถามที่ว่าแล้วทำไมค่าตับมันถึงสูงล่ะจริงอยู่ที่สาเหตุหนึ่งเนี่ยมันมาจากไวรัสตับอักเสบนะพอตัดปัจจัยเรื่องไวรัสตับอักเสบไปนะการที่ค่าตับพวกคุณสูงอ่ะมันมาจากการใช้ชีวิตล้วนๆเลยครับกว่า แป ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นปัญหาเรื่องตับนะไม่ได้กินแอลกอฮอล์เลยครับการใช้ชีวิตล้วนๆเลยและเห็นได้ว่าบางคนเนี่ยไปหาหมอตรวจเจอค่าตับสูงแต่หมอไม่ได้ให้กินยาเลยนะให้ไปปรับพฤติกรรมและนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเลยครับเพราะตับคืออวัยวะที่ฟื้นฟูตัวเองได้ดีที่สุดในร่างกายเลยนะแต่การที่ตับมันพังเนี่ยแสดงว่าคุณทำร้ายร่างกายจนมันฟื้นฟูไม่ทันไงดังนั้นการฟื้นฟูตับที่ดีที่สุดเลยคือการหยุดทำลายเขาให้เป็นก่อนไม่ต้องกลัวครับค่าตับสูงค่าตับเกินหายได้เพราะการที่เอนไซม์ตับมันหลุดออกมาในเลือดที่เราเรียกว่าค่าตับสูงเนี่ยเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆมันก็เหมือนกับคนที่เครียดจัดๆเหนื่อยมากๆจนอ้วกอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าเขาต้องเจ็บป่วยเป็นโรคร้ายนี่แค่พักให้ดีกินให้ดีมันก็หายแล้วใช่ไหมล่ะมันก็เหมือนกับตับนั่นแหละครับเขาแค่อ่อนแอเราแค่หยุดทำลายกลับมาแก้ที่เหตุปัจจัยเขาก็ดีขึ้นได้ครับแต่ถ้าเกิดยังไม่คิดจะแก้ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วก็หวังว่าจะหายนะก็เตรียมตัวเป็นโรคร้ายได้เลยครับธรรมชาติมันมีเหตุมีผลเสมอมีแต่พวกมนุษย์เท่านั้นแหละที่ชอบใช้ชีวิตตามอารมณ์จะเอาแต่ได้เอาแต่ตามใจอยากอย่างเดียวใช้ชีวิตโดยไม่สนใจร่างกายเลยว่าเขาต้องการอะไรดังนั้นมาปรับพฤติกรรมให้ดีก่อนนะครับวิธีการปรับพฤติกรรมก็โชว์อยู่ตามหน้าจอเนี่ยนะผมไม่ขอพูดรายละเอียดแล้วกันก็ลองดูกันแล้วกันนะใครไม่ทันก็แค่หยุดอ่านหรือแคปเก็บไปดูก็ได้ครับแต่อยากขอเสริมรายละเอียดเรื่องอาหารนิดนึงอาหารที่ควรเลี่ยงเนี่ยเน้นงดพวกแป้งน้ำตาลไขมันเลวและของแปรรูปต่างๆนะจริงๆน้ำตาลน่ะมันมีอยู่ในแหล่งอาหารธรรมชาติอยู่แล้วแหละครับแต่ไอ้ที่มันเป็นอันตรายคือเรากินกันมากเกินความจำเป็นแล้วมันก็ไปเพิ่มภาระให้ตับนั่นแหละกินได้อย่างพอประมาณแต่ถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องตับมากๆก็พยายามเลี่ยงๆก่อนทีนี้มาเรื่องของที่ควรกินบ้างเอาแบบที่หาง่ายๆแล้วก็ใช้อาหารเป็นยานะจะเป็นพวกกลุ่มพืชผักสมุนไพรที่มีความขมฝาดแล้วก็มีความเปรี้ยวอ่อนๆพวกขมฝาดก็อย่างมะระขี้นกบอระเพ็ดลูกใต้ใบหรืออย่างที่ดีมากๆเลยคือมะเขือพวงก็กินในมื้ออาหารเนี่ยแหละหรือจะกินเป็นรูปแบบของชาก็ได้เพราะตับของเราเวลาทำงานหนักมากๆมันจะร้อนครับเขาเรียกว่าอาการตับร้อนและความร้อนนี่แหละนำไปสู่การอักเสบซึ่งของที่มีรสขมเนี่ยมันจะช่วยลดความร้อนลดการอักเสบนั่นเองของขมๆก็เลยดีกับตับนอกจากนี้พวกพืชสมุนไพรที่มีรสเปรี้ยวเนี่ยก็จะดีกับตับและถุงน้ำดีเช่นกันอย่างพวกพืชตระกูลเบอร์รี่เนี่ยเราน่าจะเคยเห็นใช่ไหมกินพวกเบอร์รี่บำรุงสายตาใช่ไหมเพราะสายตาเนี่ยต้นลมปราณมันคือตับนะฉะนั้นอะไรที่มันดูแลเรื่องตับเนี่ยก็ดูแลเรื่องสายตาด้วยเช่นกันรวมถึงพวกความทรงจำด้วยทีนี้มาที่ของเสียตังค์กันบ้างดีกว่าพวกกลุ่มอาหารเสริมสมุนไพรที่ผมกำลังจะแนะนำนะครับผมจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆคือกลุ่มที่มันช่วยฟื้นฟูบำรุงกินได้ตลอดกับอีกกลุ่มหนึ่งที่มันต้องกินแล้วมีข้อจำกัดและมีข้อควรระวังกินตลอดไม่ได้จริงๆของเสริมเนี่ยมันมีเยอะมากนะให้คุณได้เสียตังค์กันเนี่ยแต่เดี๋ยวยกตัวอย่างมาเท่าที่จำเป็นแล้วกันอ่ะกลุ่มแรกกลุ่มที่มันช่วยฟื้นฟูบำรุงแล้วก็กินได้ตลอดนะผมจะแนะนำสามตัวหลักด้วยกันนั่นก็คือสาหร่ายเกลียวทองชาทาทารีบัควีทแล้วก็ชาที่เรียกว่าฮอกเก็ตนามูสาหร่ายเกลียวทองเนี่ยถ้าใครได้ทราบเนาะโอ้โหมันสรรพคุณเยอะมากและการที่มันช่วยเรื่องต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยจริงๆแล้วมันหลักการง่ายๆเลยครับคือมันมีสารอาหารครบถ้วนและมันช่วยสร้างให้มันมีเลือดที่ดีและแน่นอนครับพอมีเลือดที่ดีอวัยวะต่างๆมันก็ฟื้นฟูได้ดีครับฉะนั้นสาหร่ายเกลียวทองจะคือพื้นฐานและเป็นตัวจำเป็นมากๆเลยสำหรับการฟื้นฟูร่างกายไม่ว่าจะตับจะไต จะปอดโรคกระเพาะอะไรต่างๆหรือคนที่มีปัญหาเรื่องเลือดสาหร่ายเขียวทองคือตัวพื้นฐานต่อมาคือชา Tartary buckwheat ครับชา Tartary buckwheat ตัวนี้จะมีผสมลูกพุดไปด้วยนอกจากที่เขาจะช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาลบำรุงม้ามดูแลระบบเลือดแล้วนะในส่วนของลูกพุดเนี่ยเขาจะช่วยระบายพิษออกจากตับแล้วก็ช่วยลดของเสียช่วยลดความร้อนในเลือดด้วยก็เป็นการช่วยลดความอักเสบไปในตัวส่วนชาฮอกเก็ตนามูครับมันเป็นพืชตระกูลเบอร์รี่แต่กลิ่นมันจะคล้ายๆมะตูมนะฮอกเก็ตนามูจะมีคุณสมบัติในการที่ช่วยลดความร้อนในตับแล้วก็ขับของเสียขับสารพิษในตับก็ช่วยป้องกันปัญหาเรื่องตับอักเสบไปด้วยสามตัวนี้ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยสามารถกินได้ตลอดครับและคนปกติก็กินได้ครับอย่างทุกวันนี้ผมก็กินคราวนี้มาในส่วนของสมุนไพรไทยที่กินได้แต่ก็ไม่ใช่กินว่าพร่ำเพรื่อนะมีสามตัวด้วยกันครับคือยาลูกไตใบขมิ้นชันและก็ตรีผลาซึ่งโดย basic แล้วเนี่ยผมจะแนะนำให้กินสองตัวหลักก็คือขมิ้นชันกับตรีผลาสองตัวนี้จะเอกอุมากๆในการที่จะช่วยลดการอักเสบในตับรวมถึงคนที่มีปัญหาไขมันพอกตับด้วยแต่มันจะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือขมิ้นชันเนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องเป็นนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยกินไม่ได้ครับซึ่งคนที่กินขมิ้นชันไม่ได้ก็สามารถกินเป็นยาลูกไตใบแทนได้หรืออย่างในคนที่มีปัญหาเรื่องตับมากๆเริ่มมีอาการท้องมานมีอาการท้องอืดมีอาการดีซ่านตัวเหลืองตาเหลืองก็ใช้ยาลูกไตใบได้ยาสมุนไพรพวกนี้มันมีรูปแบบการกินได้หลากหลายนะมันสามารถกินเพื่อรักษาแล้วก็กินเพื่อบำรุงได้ถ้ากินเพื่อรักษาเนี่ยจะแนะนำกินติดต่อกันไม่เกินหกเดือนแต่ถ้าเกิดรูปแบบการกินเพื่อฟื้นฟูบำรุงมันมีรูปแบบที่สามารถกินได้ทุกวันนะแต่ผมไม่ขอแจ้งในนี้แล้วกันเพราะแต่ละคนมีอาการและเหตุปัจจัยไม่เหมือนกันแนะนำว่าให้ทักมาถามกันก่อนดีกว่าจะได้ซักอาการแล้วก็ชี้แจงได้ชัดเจนมากขึ้นอย่างที่บอกไปครับพวกของกินเนี่ยมันมีอีกเยอะแยะครับทั้งอาหารทั้งสมุนไพรหรือแม้แต่อาหารเสริมที่เราเห็นกันทุกวันเนี่ยแต่ทุกอย่างที่ว่ามามันจะไร้ประโยชน์มากเลยถ้าคุณหาแต่ของมาช่วยแต่ว่าคุณยังไม่เลือกที่จะช่วยเหลือตัวเองไม่แก้พฤติกรรมกันก่อนนะนะฉะนั้นในเรื่องของสมุนไพรหรือรายละเอียดลึกๆเนี่ยนะครับผมจะไม่ขอแจ้งในคลิปนี้แล้วกันนะเดี๋ยวผมแจ้งช่องทางติดต่อไว้ในคอมเมนต์แล้วกันถ้าใครสนใจสมุนไพรตัวไหนหรือมีอาการอะไรกังวลต้องการใช้สมุนไพรพวกนี้ผมแนะนำให้ทักมาถามกันก่อนครับเพราะบางอย่างบางอาการมันไม่จำเป็นต้องเสียตังค์กินครับตามที่บอกไปและแต่ละคนเราก็ทำกับร่างกายมาสร้างเหตุปัจจัยให้มันเกิดโรคไม่เหมือนกันฉะนั้นการใช้ยาใช้อาหารเสริมใช้สมุนไพรมันไม่เหมือนกันครับก็มาทักถามกันก่อนนะเพื่อความปลอดภัยไหนมีใครดูคลิปนี้จบบ้างช่วยคอมเมนต์บอกให้ชื่นใจหน่อยส่วนใครที่มีคำถามหรืออยากปรึกษาเพิ่มเติมนะครับช่องทางก็แจ้งไว้ในคอมเมนต์แล้วนะฝากกดแชร์กันด้วยเออ